ตำส้มตำปลาร้าจ้ะ เผ็ดๆ นัวๆ กินกับหอยสังจ้ะ หอยสังต้ม นี่ เผ็ดพอไหมคะ มันต้องเผ็ดๆ นี่จ้ะ อืม ปาปายาสลัด เอสมิมูชเลย ขนมเหล่ากระเทียมค่ะ มาค่ะ มาปกๆก่อน จะตำให้ละเอียดก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาดู มันสั่นจ้ะ ปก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  อืม จะกินให้หนำใจ <laughs> โอ้ย สะเงอะสะงะเด็ดเลย นี่จ้ะ ก็มันเนี่ยเนาะ แล้วแต่ใครชอบละเอียดไม่ละเอียด โอ้ ชีลีขนบเรา มะเขือเทศค่ะ โทมาเตน หั่นลงไปค่ะ โทมาเตน ซิโตรเนนมะนาวค่ะ โอ้ยแสบมือ ไปหาหอยหอยบาดมือ Stinkfisch schon gekocht. น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ Europäer muss nicht unbedingt <laughs> nur Fischsoße, glaube ich, genug. Fischsoße น้ำปลานะคะ สักช้อนหนึ่งก่อนเดี๋ยวเค็ม ผงชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย แต่ผมร่วงหลายก็คงจะไม่เอานะคะ <laughs> พูดพูดเล่นค่ะเนาะ ผงนัวเนี่ย ไม่ใส่ไม่ได้เนาะอือฮึอีสานพันธุ์แท้ค่ะ Das ist Thai Aromas. น้ำตาลค่ะ ซุกค่ะ เยอะๆจ้ะ Gut gemixt.
Noch ein bisschen Zitronen ใส่มะนาวเพิ่มอีกหน่อยค่ะ ชอบเปรี้ยวนิดๆ So. Okay, probiere Geschmack ist gut. Ist okay. อือฮึชิมรสชาตินะคะ ตามใจชอบเนาะ ใครชอบเค็มมากเค็มน้อย เผ็ดมากเผ็ดน้อยจ้ะ โอ้ย ยั่วๆจ้ะ Yes, papaya. ใส่ลงไปเลยจ้ะ <laughs> Vergessen ลืมอีกลูกนึงลืมได้ยังไง So. โอ้ย น้ำลายเหีย กระดินกระดอนขยับขยับ อืม โอ้ย น้ำลายสอ หอมเด้ อืม ว้าว โอ้ย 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 ตำเองก็โอ้ย โอ้ย เองจ้ะ แซ่บหลาย อืม โอ้ย เป็นตาแซ่บประจำพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่ สีสัน มาค่ะ เทใส่จานกัน มาเด้อจ้ะ มาค่ะ ทุกคน มากินส้มตำ มากินหอย ส้มตำหอยสังจ้ะ กินกับหอยสัง ต้ม โอ้โห สุดยอดไหมคะ ยัมมี่ เมกาสไปซี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ เนื้อเขานะคะ เนื้อหอยสัง เนื้อเยอะมากค่ะ แต่ส่วนนี้เราก็จะไม่กินเนาะ ตรงไหน ตาเขาก็จะไม่กินค่ะ แล้วก็ตรงนี้กินแต่ตรงไข่เนาะ แล้วก็เนื้อ นี่ เนื้อเยอะมากเลยค่ะ อุ้ย มาเด้อ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ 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 โอ้ยเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เมนูจานโปรด หอยสังค่ะ เมนูหอยสัง โอ้ยกว่าจะได้กิน <laughs> สามีกินแล้ว เสร็จเรียบร้อย โชคดีว่าแกไม่ได้กินเมนูเดียวกับ Weemon Bansuon นะคะวันนี้ ดูค่ะ โอ้ แซ่บๆนัวๆทั้งนั้นเลยจ้ะ โอ้ย นี่ค่ะ หอยเบี้ยวนะคะ ตัวเบอร์เอฟจ้ะ นี่ นี่ก็หอยแมงภู่ น่ากินไหมคะทุกคน นี่ก็ใบชะพลู ปลูกไว้นิดหน่อยค่ะ ใบชะพลูมะเขือก็ปลูกไว้เองนิดหน่อย แล้วก็อัญชันค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน จะสั่นหน่อยนะคะ หิว หิวแล้ว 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 มาค่ะทุกคน อืม นี่จ้ะ ไฟไม่ค่อยให้เลยนะคะ ช่วงนี้ ข้างในบ้าน อาจจะมืดๆหน่อยจ้ะ นี่ อืม หอยสัง หอยสัง อืม นี่จ้ะ น่าอร่อยไหมคะทุกคน เนื้อเยอะมากค่ะ อืม มาค่ะทุกคน มาทานด้วยกัน ไม่ต้องดู <laughs> ไม่ต้องดูหน้านะคะ วันนี้ เพราะว่า เอ่อ เพิ่งกลับมาจากออกกำลังกายจ้ะ อยากกินหอย มาจากโอ้ย น้ำลายไหล เริ่มมาไหนดีเนาะ มาเด้อ มาเด้อ ป้าไก่ บายอินเดีย เพื่อนรุ่ง พี่หนู ทุกคนเลยนะคะ วิมลจำชื่อไม่ค่อยได้เนาะ <laughs> แต่จำโปรไฟล์จำเพื่อนทุกคนได้ค่ะ แต่ชื่อน่ะจำลำบาก อืม ดูค่ะ กล้องอยู่ไหนด้วยป่ะนี่ ไม่ได้ <laughs> นี่จ้ะ อืม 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 เนื้ออร่อยมากค่ะ อืม อืม เปลี่ยนใจแล้ว บางทีอาจจะโทรหาน้องโมไปด้วย <laughs> เปลี่ยน เปลี่ยนกัน อ่า เปลี่ยนกัน ไปหาหอยค่ะ คนละที่ อืม อืม อะไรจะมีความสุขขนาดนั้น นอกจาก อยู่บ้านเราปลูกผักเองสดๆเลย Weemon Bansuonชอบทานกับมือนะคะ ชอบมากค่ะชีวิตแบบนี้ อืม กับใบชะพลูก็แซ่บเวอร์ นี่จากบรรดาหอยหอยตลับนะคะ เห็นไหมนะ อืม อืม หาเองกินเองเนี่ยฟินเวอร์จ้ะ อืม อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ <coughs> อุ้ยหิวมากเลย ดูค่ะหอยเบี้ยว นะ ตุบเอฟเลยจ้ะ เต็มคำเลยเนี่ย <laughs> เอาไว้กินที่หลัง ปาดฝาก็ได้ อันนี้ขอ อืม เห็นไหมคะเพื่อนจ๋า ตัวเท่าหอยโข่งเลยจ้ะอือหือ เนี่ย เห็นไหมคะใหญ่กว่านิ้ว นิ้วชี้จ้ะ แซ่บเวอร์โอ้ย ตาเขาออกนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยกินเนาะ เอาตาเขาเอา อึกเขาออก เดี๋ยวขอกินอีกคำก็ปิดกล้องแล้วจ้ะเดี๋ยวมันจะยาวเกิน เดี๋ยวนะคะ โอ๊ยไม่ต้องให้ดูหรอกเนาะเอาอึออกนะมันลำบาก <laughs> แซ่บหลายโอ้ยอืม อืม อืม ได้ยินเสียงเคี้ยวไหมคะกรึบมาก โอเคครับพ่อแม่พี่น้องจ๋า Weemon Bansuon ก็ขอลา เอ่อแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอทานข้าวก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะที่ <coughs> ที่ติดตามรับชมยังไงก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ Weemon Bansuon เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ